สวัสดีครับ ผมแม็กกี้ธนพัฒน์นะครับจาก Cinemax ครับในคลิปนี้ครับเรายังคงแนะนำทริปดีๆนะครับจาก Photoshop Beta สองพันยี่สิบสาม ครับโดยเราจะพูดถึงการสร้าง pattern นะครับหรือลายซ้ำๆกันครับแบบในตัวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับให้มันรวมกันเป็นภาพเดียวกันเลยครับส่วนใหญ่นะครับคนที่เริ่มต้นใช้ Photoshop ใหม่ๆนะครับมักจะเผลอทำวิธีที่ค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับซึ่งทำให้เราเสียเวลามากๆเลยนะฮะในการเรียง pattern จนกว่าจะเต็มพื้นที่ก็คือเรียงทีละชิ้นทีละอันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูครับว่าวิธีที่ไม่ค่อยโอเคที่ผมพูดถึงเนี่ยประมาณไหนครับก็คือการลากไฟล์ลงมานะครับเป็นไฟล์ภาพ พี เอ็น จี แบบนี้นะครับลงมา หนึ่ง ลูกครับแล้วก็ Copy Layer เพิ่มอีก หนึ่ง อันนะครับเมื่อเราได้ สอง อันใช่ไหมครับก็แยกออกมาทีละอันนะครับแล้วกด Command T นะครับเพื่อ transform มันแล้วก็บิดมันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วก็ต้องทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนครบจนเต็มหน้ากระดาษเลยซึ่งทำให้เราเสียเวลามากเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีที่ถูกต้องกันครับเมื่อเรากดสร้างโปรเจกต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราลากภาพที่เราต้องการสร้างนะครับโยนมันลงไปตรงกลางเลยนะครับวิธีการปรับขนาดที่เราต้องการนะครับ transform นะครับก็คือกด Ctrl T ใน Windows นะครับหรือ Command T นะครับใน Mac นะครับแต่ก่อนที่เราจะ transform ครับอยากให้กด Shift แล้วก็ Alternate ค้างไว้ครับเพื่อปรับขนาดของภาพนะครับให้รักษาอัตราส่วนที่ถูกต้องแล้วก็อยู่ตรงกลางของชิ้นงานด้วยนะครับกด Shift ครับแล้วก็ Alternate ค้างไว้แล้วก็กดปรับขนาดมันลงมาครับ แบบนี้ครับขั้นตอนต่อไปนะครับกดเลือกเมนู Rectangular Tool นะครับก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับแล้วครอบวัตถุลงไปครับครอบภาพนี้ทั้งหมดนะครับเมื่อเราครอบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เลือกเมนูข้างบนนะครับที่ชื่อว่า Edit นะครับแล้วเราก็เลือกลงมานะครับเลือกคำว่า Define Pattern ครับแล้วเราก็ตั้งชื่อ Pattern ได้เลยอย่างผมเนี่ยในกรณีนี้ผมตั้งว่า Pattern สองนะครับจริงๆทุกคนสามารถตั้งชื่อ Pattern ว่า Bank Dollar หรืออะไรก็ได้นะครับที่เราเข้าใจง่ายๆได้เลยนะครับกดโอเคครับ หลังจากที่เรากดโอเคนะครับเราจะมากดยกเลิก selection นะครับด้วยการกด Ctrl นะครับแล้วก็ D ครับเพื่อให้รอยปะรอบๆเมื่อกี้มันหายไปนะครับหลังจากนั้นเราจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับด้วยการกดบวกตรงนี้ครับเมื่อเราได้ layer ใหม่มาแล้วนะครับเราจะขึ้นไปคลิกที่เมนู Edit อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็คลิกคำว่า Fill ครับทีนี้ครับมันจะขึ้นหน้าต่างหน้าใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างเล็กๆนะครับในช่องที่เขียนว่า Content นะครับเราจะเลือกคำว่า Pattern นะครับแล้วก็ในช่อง Custom Pattern เนี่ยมันก็จะมีรูปทั้งหมดที่เราสร้างไว้นะครับในกรณีนี้ผมก็เลือกรูปแบงค์ที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับสคริปต์นะครับเราจะคลิกคำว่า Random Fill นะครับก็คือให้มันกระจายอยู่ทั่วๆกระดาษของเรานะครับนอกนั้นเราไม่ต้องปรับอะไรครับเราก็กดโอเคครับเมื่อเราได้หน้าต่างอันใหม่มานะครับที่ชื่อหน้าต่างว่า Random Fill นะครับหลังจากที่เรากดโอเคนะครับผมจะมาอธิบายนะครับทีละอันเลยนะครับ Density อันนี้นะครับก็คือจำนวนความหนาแน่นของ Pattern นะครับก็คือยิ่งมากนะครับทำให้ความหนาแน่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองปรับดูนะครับมันก็ยิ่งหนาขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราปรับให้ตัวเลข density น้อยลงนะครับจำนวนแบงก์ก็จะเหลือน้อยลงครับช่องที่สองนะครับชื่อว่า minimum scale factor นะครับคือขนาดของ pattern ที่เล็กที่สุดที่มันจะ random มาให้ครับแสดงว่าเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าอยากให้แบงค์ที่เล็กที่สุดมีขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็ลองปรับดูครับเห็นไหมฮะก็จะมีแบงค์เล็กๆนะครับแทรกขึ้นมานะครับอันต่อไปนะครับตรงกันข้ามเลยครับชื่อ maximum scale factor ครับก็คือ blank ที่ใหญ่ที่สุดนะครับหรือ pattern ที่ใหญ่ที่สุดของรูปรูปนี้นะครับจะขนาดใหญ่ประมาณไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เราเพิ่มเข้าไปครับเมื่อผมเพิ่มแล้วนะครับก็จะมี blank ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแทรกมานะครับอยู่ใน random ทั้งหมดนะครับส่วน rotate pattern นะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่มัน random นะครับหมุนแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับแต่ถ้าเราติ๊กออกมันก็จะกลายเป็นต้นฉบับของเราที่เราตั้ง blank ไว้แบบไหน เราตั้ง pattern ไว้แบบไหน มันก็จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมลองติ๊กออกให้ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็นมุมหรือองศาที่เป็น original นะครับ ทีนี้เราต้องการให้มันกระจายอยู่ทั่วงานของเรานะครับ เราก็เลยต้องติ๊ก rotate pattern ไว้ครับ สำหรับช่องต่อไปนะครับ ชื่อว่า color randomness นะครับ ก็คือการกระจายของสีนะครับ ก็คือ random สีมาเลย blank แต่ละ blank จะสีไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเพิ่มครับค่าของมันนะครับ มันจะทำให้ blank สีสดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีนี้เราจะไม่ใส่สีเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับชื่อว่า brightness randomness นะครับก็คือการปรับค่าสว่างมืดนะครับโดย random เหมือนกันครับเราจะลองปรับดูนะครับ มันก็จะมีบาง blank นะครับมันก็จะมีบาง pattern ที่สว่าง มีบาง pattern ที่มืดนะครับเราก็ไม่ใช้ครับเพราะเราอยากได้ความสว่างเท่ากันหมดทั้งภาพนะครับแล้วก็ปรับให้มันเป็นศูนย์ครับแล้วกดโอเค แค่นี้เราก็จะได้ pattern ที่สวยงามแล้วก็รวดเร็วกว่าเดิมมากๆแล้วครับขอบคุณที่ติดตามช่อง Cinemax ครับ